เหรียญเก่าๆเหรียญที่คุณไม่ใช้แล้วดูดีๆสังเกตดีๆจะหัวตรงหัวกลับเราไม่ซีเรียสสภาพแบบนี้ยินดีประเมินราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 50,000 บาทข้อมูลเป็นแบบไหนเรามาชมกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีเหรียญเก่าๆอยู่ในมือในรุ่นนี้นะครับก็ลองดูให้ดีก่อนนะครับผมต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอหรือว่ามีอยู่นั้นนะครับสภาพเก่าๆหน่อยเนี่ยนะครับผมก็ยินดีที่จะให้ราคาอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเหรียญนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็น Talk of the Town นะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอแน่นอนครับในส่วนของเหรียญนะครับทุกคนครับก็มีการเล่นหากันอยู่หลายแบบเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญ50สตางค์25สตางค์ครับในส่วนของเหรียญนะครับที่นะครับเล่นหากันในตลาดนั้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเหรียญ10บาทเนี่ยนะครับที่มีราคาเป็นพศอะไรกันบ้างเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอแนะนำเพื่อนๆสมาชิกสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับเหรียญ10บาทนะครับปี33นะครับปี31ปี41นะครับและตอนนี้ที่ราคาขยับขึ้นมาในตลาดก็เป็นปี34และก็42นั่นเองนะครับไม่บิ่นไม่ดำเนี่ยทางร้านของเราทางเพจของเรายินดีรับซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญ5บาทแบบรุ่นเก่าๆนะครับหรือว่าเป็นรุ่นที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็ลองพลิกดูก่อนใช้ไปเจอปี40แล้วก็ปี46นั้นเราก็ยินดีที่จะรับกับเพื่อนๆนั่นเองครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเหรียญนะครับ25สตางค์หรือ50สตางค์เราก็ซื้อพศ นะครับถ้าเป็น50สตางค์มีอยู่2พศนะครับที่มีการเล่นหากันแล้วก็ทางเราก็ยังรับซื้อด้วยคือปี2530แล้วก็2534นั่นเองนะครับในส่วนของ25สตางค์นี้ซื้อกันอยู่หลายพศนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหรียญปี30นะครับ25สตางค์ปี44ปี42ปี51และก็ปี52นะครับขอให้เหรียญของคุณนั้นเป็นเนื้อทองเหลืองพระเศษเล็กนั่นเองครับก็สามารถขายได้เหมือนกันกับเพื่อนๆนักสะสมทางบ้านนะครับก็ได้ส่งเหรียญนี้เข้ามานะครับเนี่ยฮะเขาก็ดูจากเรานะครับแล้วก็นะครับได้นำมาขายเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10บาทแบบนี้นะครับหลายคนนี่นะครับต้องบอกว่าไม่เคยสังเกตเลยนะครับเหรียญนี้สภาพไม่ค่อยสวยนะแต่ทางเราก็ซื้อให้นะครับนี่เห็นไหมฮะ คือเป็นแบบขอบนี่บุบเสียหายไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเหรียญปีนี้ไงครับปี441นี่นะฮะนี่ฮะขอบเสียหายแต่ว่าทางเราก็ยังรับซื้อให้เห็นไหมครับก็มีทั้งแบบใหม่แบบเก่าปะปนกันไปเนี่ยนะครับเนี่ยฮะมีอยู่หลายเหรียญด้วยกันทุกคนครับเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ายังมีให้เห็นในท้องตลาดเยอะนะครับก็ลองดูนะครับทุกคนครับนี่ขายได้นะถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยก็นะครับมีมูลค่าเพียงแค่10 บาทเท่านั้นในตลาดเวลาเราไปจับจ่ายใช้สอยนะครับถ้าคุณไปแลกเปลี่ยนแบบธรรมดาแต่ถ้ามาแลกที่นี่นะครับปี 41เนี่ยนะครับก็สตาร์ทกันที่60 บาทไปจนถึง 1,000 บาทนะครับในส่วนของการประเมินของเรานั้นอยู่ที่สภาพของเหรียญและก็ความสวยงามของเหรียญนะครับในปี 41 นะครับยืนยันซื้อตั้งแต่นะครับ60 บาทไปจนถึง 1,000 บาทต่อเหรียญนะครับแบบนี้นะถ้าใครมีสวยๆที่เก็บไว้นะครับปี 41 ที่เขาเรียกว่ามีเปล่งรัศมีในเหรียญนะครับที่มีความสวยงามมีเปล่งรัศมีเป็นขีดแดงๆเหมือนตะวันตกดินนะครับนะฮะเนี่ยฮะถ้ามีเป็นชุดแบบนี้ถ้าตะวันตกดินก็โอ้โหนะครับต้องบอกว่า 7-8,000 บาทคุณขายได้แน่นอนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเก็บความรู้นะครับที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมครับ ทุกคนครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ครับถ้าเกิดว่าใครนี้นะครับที่ยังไม่มีความรู้และก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของเหรียญเก่าๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังรายละเอียดจาก Siam Channel สักนิดหนึ่งนะครับแล้วทุกคนจะขายได้นะครับเราจะให้ข้อมูลแล้วก็เราจะรับซื้อให้ด้วยเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่ตอนนี้ไม่มีออกมาใช้แล้วนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าที่เราจะพูดถึงนะครับสภาพไม่ค่อยสวยนะครับสภาพแบบนี้นะสภาพแบบนี้เลยแต่เราจะให้ในราคา 50,000 บาทนะครับนี่ฮะเป็นแบบขอบเสียหายอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่าชำรุดนะครับขอบเสียหายสังเกตดูสิครับเห็นไหมฮะเป็นขอบแตกขอบเสียหายเลยเนี่ยฮะเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญสยามินเนี่ยนะครับด้านหน้าแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสภาพแบบนี้นะเราจะประเมินไว้ให้ที่ 50,000 ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับขอแค่ไม่ขาดไม่อะไรเลยนะครับแต่ถ้าขาดเลยแตกเลยอย่างเงี้ยซื้อไหมซื้อนะครับแต่ว่าจุดที่ผมจะให้เพื่อนๆนักสะสมเนี่ยได้สังเกตกันนะครับขออนุญาตนะครับพลิกเหรียญให้ดูนะครับนี่ฮะ เหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนักสะสมครับถ้าเกิดว่าใครนะครับมีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองสังเกตตามที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลว่าเหรียญไหนราคาสูงที่สุดนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ5บาทรุ่นเก่านะครับแล้วก็มีรูปครุฑที่เป็นเฉียงๆแบบนี้ในตลาดนักสะสมแล้วก็นักสะสมเขาเรียกกันว่า5บาทครุฑเฉียงครับ5บาทครุฑเฉียงแบบนี้นะครับผลิตออกมานะครับตามข้อมูลการผลิตนั้นมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3พ.ศ.ด้วยกันครับพ.ศ.ดูตรงไหนให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับให้ดูตรงนี้นะพ.ศ.นะครับในเรื่องของนะฮะพ.ศ.ที่ผลิตนะครับในหนังสือที่มีการแจ้งกันออกมานะครับทางกรมธนารักษ์หรือว่ากองกษาปณ์นั้นนะครับก็มีปี 2520 นะครับ 2522 แล้วก็ 2524 นั่นเองครับทุกคนครับมี3พ.ศ.คือ 2522 2520 2524 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะฮะทางบ้านเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญครุฑแบบนี้อยู่ในมือนะครับให้ท่านลองสังเกตพ.ศ.สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆคืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอพ.ศ. 2524 นะครับที่พูดถึงนะครับข้อมูลมีผลิตนะครับคือ 2524 ถ้าใครเจอนะครับเหรียญครุฑแบบนี้นะครับเป็นพ.ศ. 2524 ในสภาพแบบนี้นะครับแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี้นะครับผมนะครับก็ยินดีที่จะนะครับประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นเหรียญหนึ่งอยู่ที่ 50,000 บาทครับทุกคนครับในขณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับยืนยันนะครับรับซื้อครุฑเฉียงในปี 2524 50,000 บาทต่อเหรียญสภาพแบบนี้นะครับผ่านงานใช้แบบนี้แต่ถ้าเป็นปี 2022 นั้นรับไหมรับอยู่นะครับแต่ราคานั้นไม่ได้แรงเท่ากับปี 2524 นะครับว่ากันว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งจึงมีราคาสูงนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอครุฑเฉียงนะครับ5บาท 2524 ก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดทั้ง4ช่องทางติดต่อได้ขายได้นะครับลองส่งภาพมาประเมินราคาได้เลยนะครับสังเกตดูนะครับรับปี 2524 นะครับแลกได้ 50,000 บาทสภาพผ่านงานใช้แบบนี้ไม่สวยนะครับถ้าสวยเป็นแสนนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับฝากกดติดตามช่องไว้เพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารสาระดีๆจากที่นี่ครับเรายินดีที่จะให้ข้อมูลดีๆกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็เข้าไปที่หน้าช่องกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆก็กลายเป็นสมาชิกได้แล้วครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ